เธอคือเทวดา เทวดา เทวดา
ไอ
อืมรองเท้าสวยดีนะ
เนอะ
<laughs> เหมาะกับหน้าคุณดี
เน่หลอกด่ากันเหรอ
วันนี้คุณก็ดูมีความสุขดีนะแต่งตัวสวยๆไปงานสังคมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าคุณชอบไปเป็นเพียบแบบ บ้าดาราเขาเหมือนกันเนี่ย
คุณมีสิทธิ์อะไรมาว่าฉันอะ
โอ้ยผมจะมีสิทธิ์อะไรผมก็เป็นแค่เทวดาครับจะไปสู้ดาราเขาได้ยังไง
อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับเขาสิ คนละระดับเลย
ใช่มันเทียบกันไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่คุณอะเทียบเทพเขาไม่ได้เลย
ระวังนะพลอยใส น้ำตาจะถั่วเข่าขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วจะหาว่าผมไม่เตือน พลอยใส
พลอยใสคุณเป็นไรหรือเปล่าครับ
ก็เป็นผู้หญิงสวยสายซุ่มซ่ามมาสิ
นี่คุณ
เออคือ ผมจะเอาโทรศัพท์มาคืนคุณนะครับคือคุณลืมไว้ในรถผม
เห็นไหม ซุ่มซ่ามเฟ้อฟ้าแล้วยังขี้ลืมอีกเนี่ย
ปากเสีย
คือ ผมแค่จะโทรมาถามว่า คุณถึงบ้านปลอดภัยหรือเปล่าก็แค่นั้นเองครับ
ขอบคุณมากนะคะ
เดี๋ยวช่วยครับ
เอ้ยไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
แต่ คุณเดินมาตั้งนานแล้วทำไมไม่ขึ้นบ้านอีกครับ
อ๋อ พอดี หมามันเห่าอะค่ะ แต่ตอนนี้มันไปแล้วล่ะค่ะ งั้นฉันไปก่อนนะคะ
เออพลอยใสครับ
คะ อะไรคะ
ผมอยากจะบอกพลอยใสว่าวันนี้ ผมมีความสุขมากครับ
ขอบคุณมากนะคะ ขับรถดีๆล่ะ
ครับ ฝันดีนะครับ
ค่ะ
พระเอกหนุ่มชื่อเล่นทอ ชื่อมีความหมายว่าเหนือมนุษย์ ควงสาวนอกวงการเปิดตัวดูหนังรอบการกุศลที่สยามพารากอนวันนี้
แน่ ปิด และนักข่าวมันมาลุมตอมแกปะ
อืมไม่หรอกเพราะต้องแอบแอบหลบหลบซ่อนๆถ่ายไกลๆ
เออรู้จักรู้จักพวกนี้ป้าป้าบล็อกบี้อะไรด้วย
เขาเรียกปาปาลัสซี่
จะพูดแบบนี้เลย
มั่วนี่มั่ว
ก็แบบนั้นแหละเอ้ยนั่นไง
มาอยู่ที่นี่กันเลยนะครับ คือเมื่อกี้ผมเพิ่งไปทานก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลามานะฮะ อยากจะให้ทุกคนได้ลองชิมนะครับ ก็เลยซื้อมาฝากทุกคน
คนดีค่ะเทพสมชื่อเลย
ขอบใจขอบใจ
เออ เป็นไรอะพลอยใส
อ๋อเปล่าหรอกก็ แค่รองเท้ากัดนิดหน่อยอะ <laughs> ของใหม่ก็อย่างนี้แหละยังไม่ชินอะ
เฮ้ยเฮ้ยแล้วแล้วรีบพามาส่งนะน้องเขย
ฉันไม่เคยได้อยู่ในชีวิตของเธอเป็นอยู่เสมอก็แค่คนที่ไม่เคยมีตัวตนในความฝันของเธอแค่ผ่านมา และผ่านไป ก็ได้แต่ช้ำเมื่อรู้ว่า
พี่เทครับผมซีเรียสนะครับ ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วย ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วยเนี่ย
ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วยอะไร
ก็พลอยสายดิครับ เขาก็น่าจะรู้นะว่าผมมาชอบเขา แต่แบบพอเจ้าดารานั่นมาก็บอกว่าทิ้งผมเลย
อะไร แกเคยบอกเขาเหรอว่าแกชอบเขา
ก็ได้ งั้นผมจะบอกพลอยสายเดี๋ยวนี้เลยว่าผมชอบพลอยใส
เฮ้ยไม่ได้นะสาธุ แกจะเอาอะไรไปบอกเขาตอนนี้
ก็พลอยใสคุณจะมีข้อมูลให้ครบก่อนจะตัดสินใจรักใครนี่ครับ
ไม่ได้นะสาธุ แกเป็นเทวดานะ รู้จักสถานะของตัวเองบ้างสิ
โอ้ เป็นเทวดาแล้วมันดีตรงไหนวะเนี่ยชอบใครก็ไม่ได้ พี่ตะวันไม่เข้าใจผมหรอกพี่ตะวันไม่เคยมีความรักนี่
อย่าพูดแบบนี้นะ คิดว่าพี่ไม่เคยเป็นอย่างแกงั้นนะ พี่เป็นมากกว่าแกซะอีกอะ ลูกพี่เมียพี่ต้องทนทุกข์ทรมานขนาดไหน ที่หัวหน้าครอบครัวของเขาจะต้องจากไปก่อนเวลาอันควร แต่คนที่แกชอบเนี่ยเขาอยู่ดีเขามีสุขทุกอย่าง แกโชคดีจะตายไปอ่ะ เอาคิดดู เห็นคนที่เรารักต้องทนทุกข์ทรมานแต่เราทำอะไรให้เขาไม่ได้เลยอ่ะ จะกอดจะกอดไม่ได้เลยอ่ะ เขากอดไปก็คว้าแต่อากาศอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมัน มันเจ็บขนาดไหนอ่ะ
พี่เทครับ ผมขอโทษนะครับ
เจ็บแทบตาย แต่หัวใจก็ยังรักเธอ
เนี่ยนะสำลีขนมเนี่ยพี่ลุกขึ้นตั้งแต่ตีห้าลุกขึ้นมาทำเองเลยนะเพื่อพี่เทพสุดหล่อ
โอ้ยนี่พี่ทำเองแล้วกินได้หรือเปล่าเหอะนี่สู้ฉันไม่ได้ขนมจากโรงแรมเลย
แหมงั้นก็ต้องกินกับกาแฟลงเจี๊ยบของวันนี้ สองแก้วยี่สิบบาทจ่ายมาเลย
เลยฉันยังไม่ได้สั่งเลยนะโก
<laughs> ไม่สั่งก็ได้เพราะว่าอ้วนเนี่ยรู้ว่าลือเนี่ยจะมานั่งรออาเทพดาราของนางใช่ไหมล่ะฮะมานั่งล้างอ้วนไม่สั่งกาแฟนี่นะก็เก๊กเอาออกไปเลยเพราะว่าคงอยากจะนั่งเยอะแยะไปหมดเห็นก็เปล่า
เฮ้ยน้ำขึ้นรีบตักใหญ่เลยนะ
มาช่วยแม่ลายเนี่ยนะการค้าการขายมันต้องแบบนี้ละนะนั่งก่อน
เอ้ยเอ้ยลงลงอะไรลงอะไรไม่นั่งไม่นั่งลงอะไรฉันนั่งฉันก็ต้องกินกาแฟโกก็เสียตังค์อะดินี่ฉันเอาเสือมาเองไม่นั่ง
ไอ้ยาพกเสือมาด้วยเหรอ
ใช่
ถ้ามันไม่พอดีต่อไปพลอยใสไม่ต้องใส่ก็ได้นะรองเท้าคู่นี้
แต่มันสวยนี่คะ
เดี๋ยวขอด้วยขอด้วยสำรองค่ะสำรองขอด้วยค่ะขอด้วย นั่ง อย่าให้รู้นะว่าใครมันชนพลอยใสไปกองกับพื้นซะขนาดนั้น
อยากรู้จริงๆเหรอ กับพี่อะแหละ
เฮ้ยพี่เหรอ พี่จริงเหรอขอโทษนะพลอยใสเจ็บไหมเจ็บไหมเป็นแฟนดาราก็ลำบากอย่างนี้เนาะ
เฮ้ยเราไม่ได้เป็นแฟนกันนะพี่
เฮ้ยแต่เป็นเพื่อนสนิทเป็นคนพิเศษหรือเป็นคนรู้ใจอะไรทำนองเนี้ยเหรอ
ตอบเหมือนดาราเป๊ะเลย
นี่เราเป็นเพื่อนกันจริง
ๆอืมอย่างโง่อย่าบ้านะพลอยใส มีดารามาจีบแทนที่จะรีบรับไว้ก็รับรับไปสิ ดีจะตาย
ก็อยากจะลองอย่างนั้นอยู่หรอก แต่ตั้งแต่รู้จักกับเทพมานะฉันยังไม่มีวันสงบสุขเลยสักวันเลยนะ
เฮ้ย
อะไรอะไร
ตอนนี้ตอนนี้นักข่าวมากันเต็มซอยเลย
เฮ้ยนักข่าวมาเหรอเฮ้ยฉันไม่ได้ประกาศแต่งงานสายฟ้าแลบเฮ้ยฉันไม่ได้ท้องก่อนแต่งฉันไม่ได้ทำศัลยกรรมซะหน่อยจะตอบนักข่าวว่ายังไงดีนะเนี่ย
นี่
เขาถามอะไรบ้าง
ไม่ได้ดูหนังหน้าตัวเองเลยนางสำรวมใครก็อยากได้ข่าวแกเขามาสัมภาษณ์พลอยใสนี่เฮ้ยแต่ไม่ต้องห่วงนะตอนนี้ฉันให้เสี่ยกวงเนี่ย มันรอรับหน้าไว้ที่ร้านเสริมสวยแล้วก็แค่บอกเขาว่าเดี๋ยวพลอยใสจะมาทำผมแค่นี้แหละ คนมากันเต็มเลย
แย่แล้วแย่แล้วนักข่าวมาเต็มซอยเลย
รู้แล้ว
เอ้าแล้วอย่างนี้ใครคอยกันนักข่าวไว้อะ
ก็ไอ้เงินไงทองไง
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วมีนักข่าวมาเต็มซอยเลย
รู้แล้ว แล้วใครกันนักข่าวไว้อะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
เฮ้ยอะไร
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ อะไรนะ ฉันเนี่ยนะ ให้คนสนิทไปพูดออกรายการว่า ท้องแล้วถึงจะเปิดตัว ฮะ ยังไปด่าน้องกิฟดาราดังอีกว่า เป็นมือที่สามอ่ะ โอ้ย ไม่รู้เรื่องบ้าแล้ว ใคร ใครเป็นคนปล่อยข่าว เสียกวาง
ไอ้พี่จ๊ะ
รายการแฉแต่เขาของมดตะนอยเขาโทรมาถามนิดเดียวเอง
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอ